สวัสดีค่ะ เหล่าซืออี้นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงสาขาวิชานะคะ ที่ถ้าเราเลือกแล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ยน่าจะตกงานยากนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือแพทย์กับพยาบาลค่ะ ถ้าเราเรียนจบสองสาขานี้เนี่ยก็จะเป็นสาขาอาชีพที่จะมีความต้องการอย่างเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะพยาบาลนะคะ ความจริงแล้วพยาบาลเนี่ยค่อนข้างจะขาดแคลนนะคะ ยิ่งคนมีอายุสูงมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็คือต้องการคนที่มาดูแลผู้สูงอายุเยอะมากขึ้นค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือ Data Analyst นะคะ หรือว่านักวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ นักวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นคนที่เรียนด้าน Data Analytics โดยเฉพาะค่ะ อันที่ 3 นะคะก็จะเป็นพวก dentist นะคะ หรือว่าทันตแพทย์นะคะ ทันตแพทย์ก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่นะคะ ยังไม่มีหุ่นยนต์อะไรสามารถมาแทนทันตแพทย์ได้นะคะ อันต่อมานะคะก็ software developer นะคะ ก็คือคนที่เขียนโค้ดนะคะ ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันนะคะ คนที่อยากจะทำงานด้านนี้เนี่ยก็คือแนะนำเรียนพวก computer science นะคะ software engineering นะคะ อันต่อมานะคะก็คือพวก จิตแพทย์นะคะ เพราะว่าคนเนี่ยเริ่มใส่ใจสุขภาพจิตมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจิตแพทย์ก็เป็นสาขาที่จะมีความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตค่ะ ท้ายสุดนะคะก็คือ AI ค่ะ AI เนี่ยก็คือจะเป็นสาขาวิชาที่ ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่อยากจะทำงานด้าน AI อะค่ะไม่จำเป็นจะต้องเรียนสาขาใดสาขาหนึ่งเสมอไปนะคะ มีคนเรียนคณิตศาสตร์นะคะในปริญญาตรีแล้วก็ค่อยไปเรียน AI ในปริญญาโทนะคะ หรือว่าเรียน Computer Science Software Engineering ตอนปริญญาตรีแล้วก็ค่อยไปเรียน AI ในปริญญาโทนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ AI จะเป็นสาขาวิชาที่คนเรียนในปริญญาโทค่ะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีมหาวิทยาลัยหลาย ๆ แห่งนะคะ ที่เปิดป.ตรีที่เป็น AI ค่ะ แต่ก็ยังมีค่อนข้างน้อยนะคะ หากนักเรียนจะต้องการทราบว่ามหาวิทยาลัยจีนเนี่ยสมัครยังไงไปยังไงนะคะ แล้วก็อยากที่จะมาเรียนภาษาจีนด้วยกันอย่าลืมกดติดตามนะคะ